เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม เจ้าพระยายมราชเกิดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2405 ที่บ้านยมรัชโย จังหวัดสุพรรณบุรี ครอบครัวเป็นคหบดี ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลบ้านน้ำตก ริมแม่น้ำฟากตะวันออก ด้านใต้จากตัวเมืองสุพรรณบุรี เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม เป็นอดีตผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ เสนาบดีกระทรวงนครบาล ทั้งยังเป็นควบคุมการก่อสร้าง การประปานครหลวง การไฟฟ้ามหานคร ถนนและสะพานในกรุงเทพมหานครอีกด้วย เจ้าพระยายมราชเป็นบุตรคนสุดท้องของนายกลั่นและนางผึ้ง ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวนทั้งหมด 6 ท่านได้แก่ หลวงเทพสุภา นิลสุวรรณศร พระยาสมบัติภิรมย์ คล้ำทูสรานนท์ หยาสังพิชัย และตัวท่านเองเจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม เจ้าพระยายมราชสมรสกับท่านผู้หญิงตรับ ยมราช ธิดาพระยาชัยวิชิตศิษศาสตรา และมีภรรยาอื่นชื่อ คุณโต คุณน้อม และคุณปุก เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม เสียชีวิตเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2481 สิริอายุได้ 76 ปี